นะ ที่จริงเดินเนี่ยอิริยาบถเดินที่จะเป็นไปกับอัปปนาชวนะไม่มีก่อนนะ ถ้ามหากุศลเนี่ยได้ตั้งมั่นได้เดินด้วยความมั่นคงทั้งหลายเนี่ยได้อยู่ แต่ด้านของอัปปนาชวนะเนี่ย คำว่าอัปปนาชวนะคือมารูปาวจระกุศล5อรูปาวจระกิริยา5รูปอรูปาวจระ กุศลและจิต5อรูปาวจระกิริยา5แล้วก็มรรค4ผล4เนี่ยมรรคจิตผลจิตเกิดขึ้นเนี่ยกลุ่มนี้เขาเรียกอัปปนาชวนะ26อัปปนาชวนะ26เนี่ย ไม่สามารถทำอิริยาบถเดินให้เป็นไปได้ ได้แค่3อิริยาบถ ยืนนั่งแล้วก็นอน ยืนนั่งแล้วก็นอน แต่โดยส่วนใหญ่เนี่ยบุคคลที่จะเข้าสมาบัติ ทั้งหลายจะอยู่ในอิริยาบถนั่ง ถ้ายืนเนี่ยยกตัวอย่างเช่นพระอรหันตาเจ้าทั้งหลายเวลายืน เช่นยืนรับบาตรหรือยืนทำกิจกรรมต่างๆท่านสามารถเข้าสมาบัติได้ทันทีหรือพระผู้ที่มีฌานอภิญญาทั้งหลายท่านยืนในอิริยาบถยืนท่านเข้าทันทีนะ นั่งไม่ต้องพูดถึงเหมือนพระพุทธเจ้าเวลาแสดงธรรม พอแสดงธรรมแล้วต้องการให้หมู่สัตว์ทั้งหลายเนี่ย คิดต่อเนี่ยท่านจะเข้าสมาบัติ รอแป๊บหนึ่งแล้วออกมาก็พูดเทศต่อ หรือเวลาช่วงที่ว่าเวลาพระพุทธเจ้าเทศจบศพปุ๊บเนี่ยพระพุทธเจ้าจะเข้าสมาบัติทันทีเลยนะหมู่สัตว์สาธุสาธุสาธุพอสาธุครบปุ๊บพระองค์ก็ออกมาทันพอดีอย่างนี้เป็นต้นนั้นพระองค์จะเข้าออกเร็วมากด้วยความชำนาญในอภิญญาในสมาบัติ สรุปแล้วว่าอิริยาบถของท่านเนี่ยของพระองค์เนี่ยตั้งมั่นตลอดเวลา ค่อนข้างที่จะขนาดเดินเดินไปเนี่ยช่วงระยะการเดินเนี่ยแป๊บเดียวเนี่ยเข้าสมาบัติสลับได้เลยนี่คือพระพุทธเจ้าเนี่ยขนาดนั้นเลย ฉะนั้นพระเจ้าจึงเป็นประกอบด้วยศีลคุณสมาธิคุณปัญญาคุณวิมุตติคุณวิมุตติญาณทัศนคุณเนี่ยอย่างมากมาย นั้นคนที่มีความชำนาญหรือพระอรหันตาเจ้าทั้งหลายที่มีความชำนาญนั้นเวลาท่านจะใช้อิริยาบถยืนเดินนั่งนอนทั้งหลายเหล่านี้เป็นต้นแปลว่าท่านสลับกับ สมาบัติเวลาสมาบัติเกิดขึ้นอิริยาบถใหญ่ตั้งมั่นไหมตั้งมั่นทันที นั้นทุกครั้งที่สมาบัติเกิดขึ้นในการเข้าปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตถฌานหรือเข้าอรูปฌานอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือเดินวิปัสสนาญาณระดับสูงอะไรของท่านก็แล้วแต่เนี่ยท่านพิจารณานั่นแหละคือการตั้งมั่นของอิริยาบถในอิริยาบถนั้นๆที่กำลังดำเนินเป็นไปอยู่นี่เป็นไปด้วยอาการแบบนี้เนาะ ฟังแล้วน่าตื่นเต้นนะโอ้โหท่าน ไม่เหมือนพวกเราใช่ไหมพวกเราอิริยาบถตั้งมั่นได้มากอกุศล เวลาโลภจัดๆนี่ตั้งมั่นไหมจ้องอยากจะนั่งกินหิวอะไรจะเอามาให้สักทีเลย ก็ตั้งมั่นเหมือนกันนะหรือเดินอย่างมั่นคงอาจไปเลยนะต้องการอยากจะไปหยิบต้องการจะไปจัดการอะไรใครก็ตั้งมั่นเหมือนกันนะตอนนั้นนะ ใครเคยยืนโกรธคนอื่นจนตัวสั่นกำมือแน่นไหม <laughs> ยังไม่เคยใช่ไหมตั้งมั่นไหม โหมั่นเหลือเกิน ฉะนั้นอิริยาบถของพวกเราโดยมากเป็นอกุศล งั้นอิริยาบถใหญ่ทั้งสี่ที่ว่าตั้งมั่นในที่นี้ก็หมายความว่าเนี่ย ในบรรดาจิตเหล่านี้ สักวันหนึ่งเราก็จะต้องฝึกไอ้ตัวอัปปนาชวนะให้ได้ใช่ไหมเราจะได้ภาวะความตั้งมั่นแห่งจิตให้ชัดเจนยิ่งยิ่งขึ้นไปอย่างนี้เป็นต้น เนี่ยก็เรียกว่าตัวอิริยาบถใหญ่ทั้งสี่ตั้งมั่น โดยมากก็คือ ดังที่ได้กล่าวว่า สมาบัติทั้งหลายเหล่านี้ก็มาจากตัวอัปปนาชวนะที่นี้ตัวปฐมฌาน ทุติยฌานตติยฌานจตุตถฌานเนี่ยตัวอรูปฌานหรือปัญจมฌานอันนี้เป็น ทุกครั้งที่เข้า แม้เข้าเพียงแม้ได้ครั้งเดียวนะยกตัวอย่างเช่นการได้ฌานครั้งแรกขนาดจิตเดียวในขณะนั้นก็ยังอิริยาบถตั้งมั่นแล้ว แป๊บเดียวแค่นั้นแหละ อิริยาบถใหญ่สิคำว่าตั้งมั่นหรือไม่ตั้งมั่นก็แปลว่าเวลาจิตที่ประเภทนี้เกิดขึ้นมีพลัง ที่อุปาทขณะของจิตเนี่ยมันจะทำให้อิริยาบถนั้นเกิดความตั้งมั่นทุกๆอิริยาบถถ้าสมมติคนเข้าสมาบัติ1ชั่วโมงลองคิดดูสิ นั้นตัวจิตตชรูปที่เกิดความภาวะความพยุงกายไว้ ทำให้กายนั้นไม่ล้มลงหรือไม่ขยับเขยื้อนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยตรงนี้จะมีความตั้งมั่นอย่างติดต่อและต่อเนื่อง1ชั่วโมงหรือ2ชั่วโมงที่ท่านเข้าสมาบัตินั้นๆอย่างนี้เป็นต้น แต่ถ้าหากวิปัสสนาญาณเนี่ย ท่านเดินวิปัสสนาญาณไล่วิปัสสนาญาณเป็นไปตามลำดับ ไอ้ตัววิปัสสนาญาณเกิดขึ้นในขณะที่ท่านใคร่ครวญทั้งหลายก็ยังอิริยาบถให้ตั้งมั่นได้ จนถึงมรรคจิตผลและจิตเกิดขึ้นชื่อว่าตั้งมั่นทั้งนั้น ว่าไงนะ ได้ เชิญถาม